สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel PureZ800 แบบนะ วันนี้เราก็มา ขอบคุณการติดตามทั้งหมด 1,000 ซับนะ ถึงจะยอดวิว <laughs> หลักร้อยก็ตาม เหมือนเดิมไม่ห่างเหิน เหมือนกับช่องที่บินไปงวดที่แล้ว แต่ขอบคุณมากครับ กับ 1,000 ซับ เดี๋ยวหาวิธีฉลองทำอะไรดี คิดไม่ออกเหมือนกันเพราะตอนนี้ก็ไปไหนไม่ได้ โควิดแดกหัวอยู่ ฝากคนดูเลยดีกว่า ไม่ชิวกูเป็นไงวะ อยากให้ทำอะไร ใน 1,000 ซับ คอมเมนต์มาหน่อย ช่วยกันช่วยทำมาหากินหน่อยคอมเมนต์มา คิดไม่ออกกันฉลองยังไงดี เอาแบบดีๆนะไม่ต้องไปพักไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอะ เดี๋ยวช่องบินอีกแล้วก็ติดคุกอีกโอ้ยอย่างอะไรนะยกล้อหน้าสภ.อย่างเงี้ย โอ้โห หาเรื่องให้กันชิบหายเลย แต่ละคอมเมนต์ใน Facebook ผม อันนั้นใครอะ ตะโป้นี่หว่า เช้านี้เราไปทำงานวันนี้ไม่สายนะวันนี้ 7:40 ช้าไปเฮีย ตลาดนัดก็ไม่มีว่าจะหาซื้อบ็อกเซอร์เพิ่มหน่อย เหนื่อยใจจริง ก็เทศกาลโควิดเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้มันพ่อบักเอฟเลย วิ่งออกไหมวะ ทางนู้นเปียกเลย เอาเส้นนี้ก่อนนะครับไปตัดเส้นนู้น โอเคฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันว่า 1,000 ซับเราจะฉลองทำอะไรดี แต่ปีนี้จะเอาให้ได้ 5,000 ซับ <laughs> ไม่ขอเยอะเลยยี่ไหม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะกดแชร์ไปเยอะ นะจ๊ะ
ถ้าคิดว่าเป็น A1 หรือ A2 มีคนค้ำหรือไม่มีคนค้ำ